พยากรณ์ฝน สิบ วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ ไปจนถึง เก้า สิงหาคม หกสี่ สภาวะกระจายตัวของฝนในระยะนี้ยังเกิดขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นด้านรับลมมรสุมและใกล้ร่องมรสุม สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ ถึง หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุม ประกอบกับในช่วง สองถึงเก้า สิงหาคม หกสี่ ร่องมรสุมจะพัดผ่านประเทศเมียนมา ประเทศลาว และประเทศเวียดนามตอนบน ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น เน้นด้านรับลมมรสุมและตามแนวขอบ โดยบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลางโดยคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจ้า สำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะคะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านจ้า บ๊ายบาย